สวัสดีค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อ สิบห้า นะคะ ปี หกสอง เหรียญ A กับ B มีรัศมีเท่ากัน เท่ากับ R ใหญ่ มีขอบเกลี้ยงนะคะ A เคลื่อนเข้าชน B เยื้องศูนย์กลางดังรูป ก็คือรูปนี้นะคะ ถามว่า B จะกระเด็นออกแนวทำมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ อ่าคำถามก็คือ B กระเด็นออกทำมุมเซตาตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในรูปที่สอง จากรูปนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโมเมนตัมและการชนนะคะ ก็ขอกำหนดความเร็วต้นของ A นะคะ ก็จะเป็น ยู เอ นะคะ แล้วก็ความเร็วของ B นะคะเป็น วี บี วิธีการคิดนะคะ ขณะที่ A ชนกับ B นะคะ จุดศูนย์กลางมวลของวัตถุทั้งสองนะคะ ก็จะอยู่ห่างกันเป็นระยะ สอง อาร์ นะคะ เพราะว่าแต่ละมวลมีรัศมีเป็น R ใหญ่ ดังนั้นระยะนี้ก็คือ สอง อาร์ ใหญ่ กำหนดให้มุมนี้นะคะเป็นมุมแอลฟา ขณะที่มวล A ชนกับมวล B นะคะ พิจารณาที่มวล B จะมีแรงกระทำกับมวล B นะคะ ในทิศทางดังรูปนะคะ ซึ่งแรงนี้ก็จะอยู่ในแนวเชื่อมต่อระหว่างจุด ซี เอ็ม ของวัตถุทั้งสองนะคะ โดยที่ให้เวลาที่ A กับ B สัมผัสกันเป็นเวลาสั้นๆ เดลต้า T นะคะ ในที่นี้ก็คือเกิดการดลนะคะ เกิดการดลหรือ impulse นะคะ ซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์ เราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว I การดล I ก็จะมีสูตรก็คือแรงคูณกับช่วงเวลาสั้นๆเนาะ โดยที่ F ในที่นี้ก็คือเป็นแรงเฉลี่ย เดลต้า T ก็คือช่วงเวลาสั้นๆนะคะ โดยที่ I ก็จะมีทิศตามแรง F นั่นเอง อ่า มีทิศตามแรง F จากเวกเตอร์ I นะคะ เพราะว่าการดลเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็คือเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะ ดังนั้นเวกเตอร์ I นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ m v b ลบ m u b ก็คือโมเมนตัมหลังชน ลบโมเมนตัมก่อนชนนั่นเอง เดลต้า P คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะคะ เราหาจากโมเมนตัมหลังชน ลบกับโมเมนตัมก่อนชน ซึ่งก่อนชนเนี่ยวัตถุอยู่นิ่งนะคะ ดังนั้นมวล B อยู่นิ่งนะคะ ยู บี ก็เป็นศูนย์พดหลังเป็นศูนย์ไป เราก็จะเห็นได้ว่าทิศทางของ วี บี เนี่ยก็จะมีทิศตามทิศของการดล I นั่นเอง เวกเตอร์ I แสดงว่าทิศของ วี บี หลังชนจะมีทิศตามแนวเส้นที่เชื่อมระหว่างจุด ซี เอ็ม ของทรงกลม A และ B นั่นเอง ดังนั้นมุมแอลฟาที่เราวาดตั้งแต่แรกอะ ดังนั้นมุมแอลฟาที่เราวาดตั้งแต่แรกมันก็จะมีค่าเท่ากับมุมเซตาด้วย เดี๋ยวย้อนไปดูรูปนะคะ ก็คือหลังชนเนี่ยมวล B มวล B ก็คือก็จะมีทิศของความเร็วเนี่ยอยู่ในแนวของเส้นเชื่อมระหว่างจุดศูนย์กลางมวลระหว่างมวล A กับมวล B นะคะ ดังนั้นทิศของ วี บี ก็จะมีทิศดังรูป ซึ่งในโจทย์เปรียบเทียบทิศของ วี บี ในโจทย์ที่ทำมุมเซตากับมุมกับมุมแอลฟาที่ครูกำหนดในรูป ก็คืออันเดียวกัน ดังนั้นก็เลยสรุปว่าเซตากับแอลฟาที่ครูกำหนดเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นถ้าเราพิจารณาสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งด้านนี้ก็คือมุมแอลฟาด้านนี้คือระยะ A เล็กใช่ไหมคะ ส่วนระยะนี้ก็คือ สอง อาร์ ใหญ่ ก็คือเป็นระยะระหว่างจุดศูนย์กลางมวลของ A กับ B นั่นเอง จากรูปนะคะ A เนี่ยก็คือด้านข้ามมุมนะคะ ส่วน สอง อาร์ ก็คือด้านที่เรียกว่าด้านฉาก เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ในรูปของไซน์แอลฟาได้ ไซน์ก็คือข้ามส่วนฉาก ข้ามก็คือ A ส่วนฉากก็คือ สอง อาร์ ใหญ่ ดังนั้นมุมแอลฟาตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ อาร์คไซน์ A ส่วน สอง อาร์ ใหญ่ เราจึงทำการสรุปได้ว่าดังนั้นมวล B จะกระเด็นไปทำมุมเซตาซึ่งจะมีค่าเท่ากับมุมแอลฟาซึ่งเซตาก็คือเท่ากับ อาร์คไซน์ A ส่วน สอง อาร์ นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะตอบนะคะว่ามุมที่มวล B กระเด็นไปกระเด็นไปนะคะ ก็คือมุม อาร์คไซน์ A ส่วน สอง อาร์ สรุปคำตอบสำหรับโจทย์ข้อ สิบห้า นะคะ มวล A กับ B นะคะ ชนกันทำให้ B เนี่ยมีการกระเด็นออกไปนะคะทำมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราได้คำตอบมาแล้วนะคะ เซตาคือ อาร์คไซน์ A ส่วน สอง อาร์ ดังนั้นเราก็จะตอบตัวเลือกที่สอง